เมื่อวันที่ 10 เมษายน 2568 เวลา 10 นาฬิกา ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ นายศรัณยู มีทองคำ มอบหมายให้นายวิศิษฐ์ เบญจพิทักษ์กุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นประธานการประชุมคณะทำงานขับเคลื่อนโครงการมหาดไทยแรงงานสานพลังเครือข่ายต้านอัคคีภัยในหน่วยงานภาครัฐและสถานประกอบกิจการประจำปี 2568 จังหวัดเพชรบูรณ์ ต่อมาเวลา 13 นาฬิกา 30 นาที จังหวัดเพชรบูรณ์ ดำเนินการฝึกซ้อมดับเพลิงและอพยพหนีไฟอาคารศาลากลางจังหวัดเพชรบูรณ์ โดยมีนายวิศิษฐ์ เบญจพิทักษ์กุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นผู้บัญชาการเหตุการณ์ โดยจำลองเหตุการณ์ให้เกิดเหตุเพลิงไหม้ ที่ห้องเก็บของสำนักงานแรงงานจังหวัดเพชรบูรณ์ชั้น 3 อาคาร 1 ศาลากลางจังหวัดเพชรบูรณ์ เจ้าหน้าที่ของสำนักงานแรงงานจังหวัดเพชรบูรณ์เข้าระงับเหตุเพลิงไหม้ และไม่สามารถระงับเพลิงได้ เพลิงได้ลุกลามอย่างรวดเร็วจึงรายงานผู้บัญชาการเหตุการณ์ สั่งการให้ประสานหน่วยงานดับเพลิงภายนอกเข้าระงับเหตุ และเตรียมตัวอพยพเจ้าหน้าที่และประชาชนผู้มาติดต่อราชการ ออกจากอาคารทางบันไดหนีไฟ การเกิดเหตุในครั้งนี้มีผู้ได้รับบาดเจ็บจำนวน 2 ราย ผู้อำนวยการดับเพลิงกล่าวสรุปเหตุการณ์ความเสียหายต่อผู้บัญชาการเหตุการณ์ณจุดรวมพล และประกาศยกเลิกภาวะฉุกเฉิน ให้เจ้าหน้าที่กลับเข้าทำงานได้ตามปกติ โดยมีผู้ดำเนินการฝึกซ้อมดับเพลิงและอพยพหนีไฟดังนี้ 1. สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดเพชรบูรณ์ 2. สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเพชรบูรณ์ 3. สำนักงานจังหวัดเพชรบูรณ์ 4. สำนักงานแรงงานจังหวัดเพชรบูรณ์ 5. สำนักงานจัดหางานจังหวัดเพชรบูรณ์ 6. สำนักงานประกันสังคมจังหวัดเพชรบูรณ์ 7. สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานเพชรบูรณ์ 8. สำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจังหวัดเพชรบูรณ์ 9. กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดเพชรบูรณ์ ฝ่ายทหาร 10. มณฑลทหารบกที่ 36 11. สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดเพชรบูรณ์ 12. งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองเพชรบูรณ์ 13. งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลตำบลนางั่ว 14. งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลตำบลท่าพล 15. งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย องค์การบริหารส่วนตำบลเสดียง 16. งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย องค์การบริหารส่วนตำบลดงมูลเหล็ก 17. กองอาสารักษาดินแดนจังหวัดเพชรบูรณ์ 18. สถานีตำรวจภูธรเมืองเพชรบูรณ์ 19. การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาเมืองเพชรบูรณ์ 20. โรงพยาบาลเพชรรัตน์ 21. มูลนิธิร่มโพธิ์จังหวัดเพชรบูรณ์ 22. บริษัทไทยอุตสาหกรรมน้ำตาลจำกัด 23. บริษัท CP Axtra จำกัดมหาชน สาขาเพชรบูรณ์